คำถามเขาชอบถามประชาธิปัตย์ทำไมออกตัวแรงเรื่องนี้
เห็นบอกว่าพี่น้องทางภาคใต้เนี่ยหลายท่านที่เป็นมุสลิมเขาไม่เห็นด้วยและเป็นฐานเสียงสำคัญของประชาธิปัตย์ด้วย
ข้อแรกเลยก็บอกแสดงจุดยืนทางการเมืองของพรรคที่ยึดโยงกับประชาชน
นี่ไงบอกเสียงเขาไม่เอาประชาชนไม่เอา
อันที่สองเป็นกระดาน6คะแนนเสียงกลุ่มมุสลิมต้องบอกเมื่อกี้พี่อ๋องพูดใช่ไหม
ใช่ฮะที่ภาคใต้
ภาคใต้ไม่เอาเลยนะ
ไม่เอา
เพราะนั้นต้องเป็นจุดยืนชัดเจนของประชาธิปัตย์ต้องยืนตรงกันข้ามต้องยืนตรงนี้ต้องยืนนี้จริงๆ
เลย ครับตรงนี้เลย ชัดเจน
ยืนแนวทางเดียวกับข้อหนึ่งแหละคือยึดโยงกับประชาชนน่ะ
ครับก็
อันนี้ประชาชนหลักๆใน 3-4 จังหวัดภาคใต้ต้องเป็นคู่ต่อสู้คู่แข่งที่สำคัญเนื่องจากว่าสสในภาคใต้หลายคนเนี่ย
หลักๆของเขา ครับ
เจอภูมิใจไทยเนี่ยดูด
ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อแจ็คเก็ตกันไม่รู้จะยังไงเลยจะไปสีไหนแทนเลยนะฮะ
จริงประชาธิปัตย์ไม่ใช่โดนภูมิใจไทยเดียวโดนรวมไทยสร้างชาติด้วยแต่กรณีของภูมิใจไทยเนี่ยก็คือฐานเสียงมันภาคใต้มันใกล้เคียงกันและสสบางคนเนี่ยถูกดูดไป
ใช่ครับใกล้เคียง ฮะแล้วก็สร้างคะแนนนิยมพรรคขึ้นมาเพราะต้องบอกว่า
อัน
ถ้าภาคใต้เนี่ยคะแนนโพลออกมา 26-27% แบบเขตกับบัญชีรายชื่อแต่ที่อื่นล่ะจะเป็นยังไงเรื่องนี้จะทำให้กระแสดีขึ้นได้หรือเปล่า
เขาบอกจริงๆเรื่องกัญชาเนี่ยมันเป็นขุมทรัพย์และเป็นเทรนด์ของโลกอันใหม่
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกัญชาเพื่อการแพทย์
อันนี้หลายประเทศใช้แล้วมันใช้กันมานานแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
เขาบอกมันเป็นขุมทรัพย์คุณอนุทินยืนยันยังไงก็ตามไม่มีคำว่ากัญชาเสรีในตัวพรบแน่นอน
ไม่มีตั้งแต่ต้นแล้ว
มันคือการแพทย์เท่านั้น
คือเดิมความตั้งใจเดิมคือกัญชาเพื่อการแพทย์แล้วต้องมีกฎหมายออกมารองรับหลังจากที่ปลดล็อกจากยาเสพติดเพียงแต่ปัญหาที่ผ่านมาคือไม่มีพรบมาควบคุมหลังจากที่ปลดล็อกจากยาเสพติดตรงนั้นมากกว่าที่เป็นปมใหญ่
ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็ถูกวาทกรรมพูดต่อไป
หรือแม้กระทั่งพรบางคนก็ถามไหมพี่วีท่านผู้ชมเอ๊ะจาก40กว่ามาตราขึ้นมาเป็น95มาตรา
ยาว เขาบอก
มันจะเหมือนของเดิมไหม
ไอ้ฝั่งที่คว่ำบอกว่าที่ไม่อนุญาตให้อยู่ต่อเนื่องจากว่าคือแปลยติเขียนมากกว่าที่แบบยื่นมาตอนต้นไง
ที่นำเสนอเข้าไป
คือตอนต้นที่เห็นชอบให้ผ่านเข้าวาระแรกอ่ะเนื่องจากมี
ฮะ 45มาตรามันน่าจะไม่ผิด
40แต่พอไปขั้นกันมาที่การเปล่าได้90อ่ะ
95มาตรา
มันเกิน
มันเกินครึ่งเลยอะ
เลยตรงไหม
ฮะเขาบอกว่าเสนอไปเท่านี้ออกมาซะเยอะเลยนะฮะ
เลยตรง เพราะบางเรื่องเช่นบางข้อก็ยกตัวอย่างว่าเช่นต้องให้อย.รับรองอะไรอย่างหนึ่ง
ครับ
และปัญหาใหญ่ตอนนี้มันอยู่ตรงไหน
นี่ฮะเยอะเลยฮะ
ครับ
มันมีข่าวอะไรนะเด็กเอาไป
เรื่องนั้น
เสพกันในโรงเรียนเดี๋ยวนี้ประถมก็ไปแล้วเนี่ย
ถูกต้อง บอกว่าจำได้ไหมฮะตอนแรกๆเลยที่ผู้ว่าชัชชาติมาดำรงตำแหน่งเนี่ย
ครับ
โฟกัสเรื่องนู้นนะ
บอกเลยนะ
เด็กในโรงเรียน
โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนะพี่วี
โอ้โหตอนนั้นเดือดถึงขั้น มีตัวแทนพรรคภูมิใจไทยบางท่านเนี่ยออกมาตอบโต้เลย
ครับใช่ก็เป็นวิวาทะกันไปรอบหนึ่ง
ก็โดนไปรอบหนึ่ง เรื่องของใช้ทางการแพทย์ว่าขั้นตอนยังไงถูกต้องดำเนินการยังไงการขออนุญาตอันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่
ฮะ ครับ
ออกกฎหมายประกาศอันนี้ที่บอกก็คือการควบคุมไม่ชัดเจนไม่ได้ออกมาควบคุมเลยเป็นช่องว่างช่องโหว่
ใช่
ช่อดอกห้ามขาย
ห้ามขายนี่บอกแล้วใช่ครับออกแล้ว
อันนี้เพิ่งออกล่าสุดออกแล้ว ขายตู้ไม่ได้
ไม่ได้
ตอนแรกขายตู้อยู่ไหม
เอาออกไปหมดแล้วเท่าที่เห็นเท่าที่สังเกตในตลาดไม่มีฮะ
ใช่ไหม ขายเด็กต่ำกว่า20 ปีไม่ได้
20 ปีไม่ได้ ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจว่าทางภูมิใจไทยก็เพิ่งจะออกมาบอกว่าที่บอกเด็กเอาไปใช้ในโรงเรียนเนี่ยต้องจัดการเลยเพราะเขาก็ไม่ได้เห็นด้วย
ก็ที่ออกประกาศล่าสุด
ใช่ครับ
อันนี้คือปมของกัญชาที่เกิดขึ้นตอนนี้และเป็นการดีเบตอยู่
ฮะ
นำไปสู่ของความคิดทางด้านกลุ่มการเมืองว่ายังมีปัญหาอยู่ใครหนุน
เพราะฉะนั้นต้องดู ผมอยู่ฝั่งหนุนนะ
ครับ
หนุนคือแน่นอนฮะภูมิใจไทยกับเขาบอกอีกฝั่งเป็นภาคีเครือข่ายกัญชาเพื่อประชาชน
ครับ
บอกว่าเห็นประโยชน์ของการใช้กัญชายังไงก็อยากให้ผ่าน
ครับ
แต่ฝั่งพี่วีจะเยอะ
นี่ พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์พวกนี้จะเนี่ยฝ่ายต้าน
ฮะ ใช่ฮะก็จะบอกว่าไม่เอาเพราะถ้าเกิดเอาอย่างน้อยๆในทางการเมืองคือภูมิใจไทยขายได้เลยว่าพูดแล้วทำ
คำถามเขาชอบถามประชาธิปัตย์ทำไมออกตัวแรงเรื่องนี้
เห็นบอกว่าพี่น้องทางภาคใต้เนี่ยหลายท่านที่เป็นมุสลิมเขาไม่เห็นด้วยและเป็นฐานเสียงสำคัญของประชาธิปัตย์ด้วย
ข้อแรกเลยก็บอกแสดงจุดยืนทางการเมืองของพรรคที่ยึดโยงกับประชาชน
นี่ไงบอกเสียงเขาไม่เอาประชาชนไม่เอา
คือโดยรวมแล้วกัญชาเพื่อการแพทย์เนี่ยประชาธิปัตย์ไม่ได้คัดค้าน
ฮะ ครับ
นะฮะแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือมันเลยไปแล้วก็มีกฎหมายยังไม่แบบควบคุมชัดเจน
ยังไม่มาควบคุมสันทนาการหรืออะไรแบบไหนยังไง
วางตรงดึงออกมาก่อนวางตรงนั้นให้ชัดได้ไหมว่าจะดำเนินการยังไงอันนี้คือจุดยืนทางการเมืองอันที่สอง
ครับ ฮะ
เป็นกระดาน6คะแนนเสียงกลุ่มมุสลิมต้องบอกอย่างนี้พี่อ๋องพูดใช่ไหม
ใช่ฮะที่ภาคใต้
ภาคใต้ไม่เอาเลยนะ
ไม่เอา
เพราะนั้นต้องเป็นจุดยืนชัดเจนของประชาธิปัตย์ต้องยืนตรงกันข้ามต้องยืนตรงนี้ต้องยืนนี้จริงๆ
เลย ครับตรงนี้เลย ชัดเจน
ยืนแนวทางเดียวกับข้อหนึ่งแหละคือยึดโยงกับประชาชนอ่ะ
ครับก็
อันนี้ประชาชนหลักๆใน 3-4 จังหวัดภาคใต้
หลักๆของเขา และสามจังหวัดนี้เห็นบอกประชาชาติก็ขายเสียงขายประเด็นว่าไม่เอากัญชาเหมือนกัน
และที่ต้องหักเนี่ยและก็ ต้องเป็นคู่ต่อสู้คู่แข่งที่สำคัญเนื่องจากว่าสสในภาคใต้หลายคนเนี่ย
ฮะ ครับ
เจอภูมิใจไทยเนี่ยดูด
ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อแจ็คเก็ตกันไม่รู้จะยังไงเลยจะไปสีไหนแทนเลยนะฮะ
จริงประชาธิปัตย์ไม่ใช่โดนภูมิใจไทยเดียวโดนรวมไทยสร้างชาติด้วยแต่กรณีของภูมิใจไทยเนี่ยก็คือฐานเสียงมันภาคใต้มันใกล้เคียงกันและสสบางคนเนี่ยถูกดูดไป
ใช่ครับใกล้เคียงกัน ฮะแล้วก็สร้างคะแนนนิยมพรรคขึ้นมาเพราะต้องบอกว่า
อัน
ถ้าภาคใต้เนี่ยคะแนนโพลออกมา 26-27% แบบเขตกับบัญชีรายชื่อแต่ที่อื่นล่ะจะเป็นยังไงเรื่องนี้จะทำให้กระแสดีขึ้นได้หรือเปล่า
สิ่งที่ต้องจับตาหลังจากนี้ก็คือว่าจะเข้า หลังเอเปกเนี่ยจะเข้าไปแล้ว
ครับ ก็คือเอเปกจบปุ๊บสัปดาห์หน้าเนี่ยพอพฤหัสก็จะเริ่มประชุมสภาอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้อย่างที่พี่วีบอกแหละกัญชาจะเอาไหมแล้วมันไม่ใช่อันเดียวฮะกยศก็มีประเด็นกันอีกระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคร่วมก็มีประเด็นด้วย
ครับ
นิรโทษกรรม โอ้อันนี้เรื่องใหญ่นะหลายคนเตือนบอกว่าอะไรนะก็เคยมีบทเรียนแล้วนี่
ถูกต้อง
อภิปรายอีกไม่ลงมติ
อภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติแน่นอนฮะ
ฮะ
อภิปราย ทั่วไปโดยไม่ลงมติไม่ลงมติก็จริงนะฮะแต่ใช้สภาเนี่ยหลอกด่าได้พอสมควรนะฮะ
เรียกอะไรนะชำแหละคืออยากจะเปิดอะไรก็อะไรนะพูดกันในสภา เดี๋ยวสื่อก็เอาไปต่อเอง
ถูกต้องแล้วก็เรื่องกัญชาแน่นอนคงพูดถึงถ้าอภิปรายทั่วไปเพราะ
ครับ
สภาก็เดือดมีวาระเดือดเดือดอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่นอกสภาเรื่องของกัญชาเนี่ยเขาบอกว่าให้จับตาวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้แหละ
2ฮะ ครับ
จะมีม็อบกัญชาบุกที่ทำเนียบทวงกัญชา
นี่ ฮะ
เพราะก็กลัวว่าถูกคว่ำเนี่ยจะไปทวง อันนี้แน่นอนครับอิงอิงไม่ใช่พรรคการเมืองคนจัดไปนะแต่อิงอิงกับแนวคิดของพรรคการเมืองนั่นแหละนะฮะ
ครับ แต่ก่อนหน้าก็มีคนไม่เอาก็เคยบุกไปยื่นหนังสือแล้วเหมือนกัน
คนไม่เอาก็บุกตอนนี้คือคนเอาก็จะบุก
จะไปบ้างแล้วนะฮะ
นะ แน่นอนแต่สิ่งที่นั่นเขาบอกว่า อันหนึ่งที่อาจจะทำให้ภูมิใจไทยเนี่ยหรือว่าคุณอนุทินไม่พอใจท่านนายกเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็เรื่องวาระนี้
วาระที่4 นะฮะ
ของปปส.ซึ่งจะประชุมวันที่ 22 ประธานเนี่ยท่านรองวิษณุ
ครับประชุมก่อน ครับ
รองเวลาไปนั่งเนี่ยใครส่งไป
เอ๊ะถ้าเกิดรองไปก็ต้องเป็นหัวหน้าก็คือเป็นนายกส่งไป
นะ ท่านนายกส่งไปแต่มันมีวาระนี้ครับพี่อ๋องครับ
ครับ แนวทางการดำเนินการกรณีฟ้องศาลปกครองให้เพิกถอนประกาศกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับกัญชา
เอา
ซึ่งนี่ก็กระทรวงสาธารณสุขกับสำนักงานปปส.ซึ่งเขาประชุมที่ปปส.
ครับ
แล้วก็ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมวงเล็บกัญชา
ที่เพิ่งออกไปใช่ไหม
คุณอนุทินเคยพูดเลยนะใครอยากแก้ประกาศเรื่องกัญชาเป็นยาเสพติดมาเป็นรัฐมนตรีเอง
<laughs> เพราะฉะนั้นการที่ปปส.เอาเรื่องนี้มาพิจารณาเนี่ยเท่ากับว่ายังไงเท่ากับว่าโอ้กำลังจะทบทวนเหรอ
ครับ ตีแสกกันเลยอะฮะ
ตีแสกเปล่าฮะ
ใช่นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะ
ปัญหาคือท่านนายกเห็นด้วยไหม
ฮะ
กับบรรจุวาระนี้ก็ไปของคณะกรรมการชุดนี้
แล้วถ้าประชุมออกมาผลไม่เป็นอย่างว่าหรือถ้าเป็นไปตามที่จะเป็นยังไง
นั่นแหละที่ซึ่งวันที่22ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องกัญชาตอนนี้ต้องจับตานะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของว่าคุณสมบัติของกัญชาเรื่องของผลเรื่องของพิษผลกระทบต่างๆจะเป็นยังไงเท่านั้นนะฮะแต่เรื่องกัญชานี้จะมีผลทางด้านการเมืองด้วยจะกำหนดทิศทางว่ารัฐบาลของลุงตู่เนี่ยจะไปได้ยาวแค่ไหน
ครับ
หลังเอเปกน่าจะทราบครับ